โรงเรียนบ้านนายาว ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2486 ตั้งอยู่เลขที่ 65 หมู่ 2 ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 27 ไร่ 1 งาน 53 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 202 คน นักเรียนชั้นอนุบาล 37 คน ประถม 114 คน ระดับมัธยมศึกษา 51 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายบุญแทน บุญแสน จำนวนบุคลากร ข้าราชการครู 14 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน รวม 16 คน โรงเรียนบ้านนายาว มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ดังนี้ โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจการดำเนินงานของโรงเรียน การดำเนินงานตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ โดยได้แจกค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่าอุปกรณ์การเรียนให้แก่ผู้ปกครอง พร้อมทั้งมีการจัดเตรียมหนังสือแบบเรียนให้นักเรียนครบทุกคน มีการติดต่อประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมอ เพื่อดำเนินโครงการอาหารกลางวันและโครงการอาหารเสริมนม เพื่อให้นักเรียนได้รับครบทุกคน มีการเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ โดยทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ให้มีความพร้อมใช้งานในวันเปิดเรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีการเตรียมแบบ ปพ เอกสารธุรการชั้นเรียน มีการปรับหลักสูตรโรงเรียนบ้านนายาว รวมทั้งคำสั่งในการดำเนินงานต่างๆ การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษากิจกรรม ด้านการพัฒนาความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการ มีกำหนดแผนงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน การดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนโรงเรียนบ้านนายาว ได้ดำเนินการและมีความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566